สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินเปิดใจ ลั่นภูมิใจไทยไม่เคยคิดร้าย ทักษิณ ชี้ทุกอย่างแค่บทบาทการเมือง แปด กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวผ่านรายการ X Talk Talk ทุกเรื่อง ทางช่อง YouTube มติชนทีวี ถึงความสัมพันธ์กับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ว่าในนามของพรรคภูมิใจไทย มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีจุดเริ่มต้นเป็นตัวตนในทางการเมืองได้ เพราะเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยมาทุกคน นายอนุทินกล่าวต่ออีกว่า เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นพรรคไทยรักไทย คุณทักษิณเป็นหัวหน้าพรรค และเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งพวกตนนั้นขณะนั้นก็เป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลของท่านหลายคน ในส่วนนั้นท่านมีพระคุณกับเรา ทำให้เรานั้นได้เป็นรัฐมนตรี มีพื้นฐานในการบริหารราชการแผ่นดิน เติบโตทางการเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง บทบาทของแต่ละท่าน มันหมดไป ทุกคนน่ะก็ต้องมีทางเลือกในการที่จะเดินหน้าต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเป็นผู้มีพระคุณ ความเมตตาที่ท่านเคยให้กับเรานั้น เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องจดจำไว้ ไม่มีใครในพรรคภูมิใจไทยคิดร้ายกับท่านนายกทักษิณและครอบครัวของท่าน บทบาททางการเมืองก็ว่ากันไป ถือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกอย่างมันเป็นบทบาทในทางการเมือง นายอนุทินกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด กกต.สั่ง ห้า จังหวัด แบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ เหตุผลต่างจำนวนราษฎรไม่เป็นไปตามเกณฑ์ กกต.สั่ง ห้า จังหวัดแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ นายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.กล่าวว่า สำนักงานกกต.ได้พิจารณารูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดที่ได้มีการปิดประกาศและเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.จังหวัด พบว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งสสของจังหวัดชลบุรี เชียงใหม่ ปัตตานี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร มีผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด จึงเห็นว่าเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำนักงานจึงมีหนังสือแจ้งไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งทั้งห้าจังหวัดดังกล่าวให้ดำเนินการจัดทำรูปแบบการแบ่งเขตเพิ่มเติม โดยให้มีผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งเป็นไปตามที่หลักเกณฑ์กำหนดและผลต่างของจำนวนราษฎรระหว่างเขตเลือกตั้งไม่ควรเกินร้อยละสิบ จากนั้นให้ปิดประกาศรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ดังกล่าว ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ เพื่อเปิดโอกาสให้กับพรรคการเมืองและประชาชนในจังหวัดได้แสดงความคิดเห็น เมื่อครบกำหนด ระยะเวลาให้นำความเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนในเขตเลือกตั้งมาประกอบการพิจารณาและเสนอผลการพิจารณาเรียงตามลำดับความเหมาะสมทุกรูปแบบ ที่มีการปิดประกาศพร้อมเหตุผลประกอบรวมทั้งข้อดีและข้อเสียของรูปแบบต่างๆและรายงานมายังสำนักงานกกต.อย่าช้าภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ รูปแบบการแบ่งเขตที่ ห้า จังหวัดดำเนินการมานั้นก็ไม่ได้ผิดเพราะจังหวัดแบ่งโดยคำนึงถึงความเป็นอำเภอเป็นชุมชนจึงไม่มีการแบ่งหรือผ่าอำเภอออกไปแต่กกต.เห็นว่าควรคำนึงถึงหลักเกณฑ์ผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งไม่ควรเกินร้อยละสิบของจำนวนเฉลี่ยต่อสสหนึ่งคนในจังหวัดนั้นเป็นสำคัญก่อนจึงให้ทั้งห้าจังหวัดดำเนินการปรับปรุงรูปแบบการแบ่งเขตใหม่และติดประกาศเผยแพร่โดยระยะเวลาที่กำหนดไม่กระทบกรอบเวลาสิบวันที่กฎหมายกำหนดให้พรรคการเมืองและประชาชนแสดงความคิดเห็นขณะเดียวกันการเสนอเรื่องมาให้กกต.พิจารณาเคาะว่าจะใช้รูปแบบใดก็ยังอยู่ในระยะเวลาที่สำนักงานวางแผนไว้คือภายใน ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นายแสวงกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับ ห้า จังหวัดที่สำนักงานกกต.สั่งให้มีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่นั้น รวมเป็นเขตเลือกตั้งทั้งสิ้น หกสิบหก เขตเลือกตั้ง แบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขต เชียงใหม่ สิบเอ็ด เขต ชลบุรี สิบ เขต สมุทรปราการ แปด เขต และปัตตานีอีก สี่ เขต ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุเบรกวุ่นกกต.ขวางสูตรคิดสส ยกเข่งต่างด้าวนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการแบ่งเขตการเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งกกต.ออกมายืนยันว่าเป็นไปตามกฎหมายโดยกกต.นั้นยึดวิธีดังกล่าวตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาโดยนำจำนวนชาวต่างด้าวใน สาม จังหวัดมาคำนวณสัดส่วนสส ว่าตอนนี้กกต.กำลังแบ่งเขตแต่ได้เสนอแนะไปว่า เป็นห่วงในเรื่องของคนต่างด้าวในแต่ละพื้นที่ว่าจะรวมเป็นประชากรในเขตด้วยหรือไม่กกต.แจ้งว่าที่ผ่านมานั้นได้รวมประชากรต่างด้าวในเขตนั้นๆด้วยทั้งนี้เพราะรัฐธรรมนูญไปเขียนว่าต้องใช้จำนวนราษฎรตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยในประกาศของกระทรวงมหาดไทยนั้นรวมต่างด้าวไว้ด้วย ความจริงแยกได้เป็นคนไทยล้วนกับคนต่างด้าว ขอให้กกต.ขอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญเอาเองว่า จะต้องรวมหรือไม่ทั้งนี้ในส่วนของแรงงานต่างด้าวจะมีมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละเขตต้องยอมรับว่าบางจังหวัดนั้นมีผลบางจังหวัดไม่มีผลแม้ว่าคนต่างด้าวเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแต่ก็สงสัยว่าจะไปนับด้วยทำไม เพราะคนเหล่านี้เวลาที่ประเทศเขามีการเลือกตั้งก็เดินทางกลับไปเลือกตั้งได้ รองนายกกล่าว ที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางพวงเพชรชุนละเอียดประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพมหานครนายประเสริฐจันทรลวงทองสสนครราชสีมาและเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยสสกรุงเทพมหานครร่วมแถลงเปิดตัวผู้ซึ่งประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครอีกสามเขตที่เหลือประกอบด้วยเขตสะพานสูงได้แก่นางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์หรืออ๋อม อดีตดารานักแสดงเขตสายไหมได้แก่นายเอกภาพหงสกุล ผู้อำนวยการมูลนิธิปวีณาหงสกุล เพื่อเด็กและสตรีและเขตบางขุนเทียนได้แก่นางสาวกมลพัฒน์ปุงบางกะนายแพทย์ชลน่านยังกล่าวอีกว่ากรุงเทพมหานครประกาศครบทั้งสามสิบสามเขตและเน้นย้ำเรื่องของสามกลยุทธ์ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นตัวว่าที่ผู้สมัครสสเรื่องของนโยบายพรรคและเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ความคืบหน้าล่าสุดกกต.ชงงบหาเสียงสสเขตบัญชีรายชื่อเพิ่มอื้อจากปีหกสองเคาะแปดกุมภาพันธ์นี้ เมื่อหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมหารือกับหัวหน้าพรรคการเมืองเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสสที่สำนักงานกกต.จัดขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์โดยจะหารือเกี่ยวกับการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ มีรายงานว่าวงเงินที่สำนักงานกกต.คิดคำนวณและกำหนดเบื้องต้นเพื่อให้พรรคการเมืองพิจารณากรณีสภาอยู่ครบวาระที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง กำหนดให้คิดคำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนที่กกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้ง จนถึงวันเลือกตั้งนั้น กกต.จึงกำหนดว่าผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ใช้จ่ายได้คนละ หกล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และแบบบัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ จ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท ส่วนถ้าเป็นกรณีการยุบสภา ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใช้จ่ายได้คนละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าร้อย บาท และแบบบัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายได้ สี่สิบล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยก่อนหน้านี้เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กกต.ได้มีหนังสือแจ้งข้อมูลดังกล่าว เพื่อตอบแบบสอบถามความคิดเห็นจากทุกพรรคการเมือง โดยส่วนใหญ่นั้นมีหนังสือตอบกลับมาว่าเห็นด้วยกับวงเงินค่าใช้จ่ายที่กกต.กำหนด ซึ่งหลังจากกกต.หารือกับหัวหน้าพรรคการเมือง ในวันดังกล่าวนั้นจนได้ข้อสรุปแล้ว ก็จะมีการประชุมและออกประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแต่ละคนและของพรรคการเมือง อย่างไรก็ตามในการประชุมวันดังกล่าวนั้น จะมีการหารือเกี่ยวกับการปิดประกาศ และการติดแผ่นป้ายหาเสียงเกี่ยวกับการเลือกตั้งสส การสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง การสนับสนุนโฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และสถานีวิทยุโทรทัศน์ การจัดเวทีประชันนโยบายบริหารประเทศสำหรับพรรคการเมือง และการจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่พรรคการเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กกต.กำหนดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตใช้จ่ายได้ไม่เกินคนละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และพรรคการเมืองจะใช้จ่ายได้ไม่เกิน สามสิบห้า ล้านบาท